วันนี้มีโพสต์หนึ่งนะคะน่าสนใจมากๆเลย เขาบอกว่านี่คือป้ายที่สนามบินขาออก ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศอินเดียค่ะ โดยในป้ายนะเขียนชัดเจนเลยว่า Got a job in Cambodia, Myanmar and Laos ตอนแรกนะคะเห็นป้ายแบบนี้ถ้าดูคร่าวๆนึกว่าป้ายรับสมัครงานก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงมารับสมัครงานไปกัมพูชา เมียนมาแล้วก็ลาวในอินเดียเนี่ยนะ สรุปค่ะมาดูข้างล่างมีตัวสีแดงเขียนว่า fake job offer เลื่อนลงมาข้างล่างยิ่งน่ากลัวค่ะขออนุญาตไม่อ่าน คือแบบถ้าเห็นแล้วก็จะชัดเจนเลยนะคะ โดยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บางคนก็บอกว่างานที่ไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าฝั่งโน้นไม่มีการทำ work permit แบบนั้นเนี่ยห้ามไปเด็ดขาด มาแบบพาสปอร์ตท่องเที่ยว ก็อาจจะต้องพิจารณาเอาไว้เลยว่าน่าจะไม่ปกติ บางคนบอกว่าที่เกาหลีก็ไม่แพ้กัน จริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามีข่าวว่าโดนอุ้มหายในปีนี้หายไปกว่า 100 คนแล้ว ซึ่งทางรัฐเนี่ยเขายกระดับเป็นระดับ 4 เรียกว่าอันตรายมากๆ โดยมีหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะ บอกว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าเกาหลีจะไปแถวแถวเวียดนาม เอ๊ะไม่เข้าใจทำไมคนเกาหลีตอนนี้ถึงไปกัมพูชาเยอะมากๆเลย แล้วก็ทางที่รู้อยู่ว่าในเขมรเนี่ยโดยเฉพาะในเขตที่รู้ก็รู้กันอยู่แล้ว มีคนจีนเนี่ยเยอะมากๆเลย บางคนก็บอกว่าเห็นในซีรีส์ Taxi Driver เอามาทำบอกว่ายอดคนโดนนี่น่าจะพอสมควร ถึงก็เอามาสร้างมาทำเป็น awareness เลยนะ บางคนก็บอกว่าต้องมองโลกแห่งความเป็นจริง เป็นเกราะป้องกันในดีที่สุด อย่าไปโลภคิดว่าจะได้เงินเดือนเยอะง่ายๆ บางคนบอกว่า อุ๊ย ดีใจจังเลยอะที่เป็น3ประเทศรอบนอก ไม่มีเมืองไทยใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าผมเป็นกัมพูชา บอกเลยว่าคนที่เนี่ยการที่จะมาอยู่ในกัมพูชาโดยเฉพาะชาวต่างชาติ อาจจะไม่ปลอดภัยนะ พวกแรงงานต่างด้าวที่บอกว่าจะมาทำออนไลน์ แล้วก็คิดว่าจะได้เงินเดือนสูง ขอบอกเลยว่ามีความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของหรือว่าเงินลงทุนเนี่ยมาจากไหน ฉันได้แต่หวังว่ารัฐบาลของกัมพูชาน่าจะมีการปิดทั้งหมดเลย บางคนก็บอกว่าประกาศรับสมัครงาน เขาจะเขียนว่าโอ้โหเป็นแบบทีมงานเคลื่อนที่ขนาดใหญ่หรือเปล่า ใครๆก็รู้ว่าสำนักงานใหญ่มักจะตั้งอยู่ในประเทศศิวิไลเช่นกัมพูชาเป็นต้น หรือว่าสปป.ลาวที่กำลังจะมีการพัฒนาแล้วก็บอกว่าประเทศของเขาจะหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนา เพราะฉะนั้นก็เลยมีการร่วมกันสร้างนวัตกรรมระดับโลกที่น่าภูมิใจอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายทั่วโลกรู้ทันก็เลยรีบมาแปะป้ายประกาศเอาไว้ก่อน บางคนบอกว่าแบบนี้เป็นงานออฟฟิศปกติหรือเปล่า คนต่างชาติบางทีเขาก็อาจจะไม่สนใจ เพราะว่าอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆ บางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยกัมพูชาเนี่ยมีเรื่องแบบนี้เยอะมากๆ แต่ว่าสื่อเขาปิดข่าว เพราะว่าไม่อยากจะให้ประเทศตัวเองเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยที่มีข่าวไม่ค่อยดีสำหรับคนอินเดียที่มาอยู่ในกัมพูชา คือมีเยอะมากๆเลยนะ เรียกว่ามีตั้งแต่ต้นปีแล้ว โดนทีเขาก็พากลับกันที คือเรียกว่าเยอะมากๆเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าพวกสแกมเมอร์จีนเทาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แถวแถวเมียนมากัมพูชา แล้วก็สปป.ลาวนี่แหละ โดยเฉพาะคนอินเดียนี่โดนหลอกเยอะมากๆเลยนะ บอกว่าให้มาเป็นโปรแกรมเมอร์เพื่อที่จะไปทำงาน บางทีเนี่ยก็ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน แต่ที่แน่ๆแล้วก็มีเยอะมากๆคือพวก call center นี่แหละ มาเพื่อหาผลประโยชน์อย่างเดียว มีแก๊ง call center อินเดียเนี่ยไปหลอกคนสหรัฐอเมริกาด้วยนะ บอกว่ามีสรรพากรมาเก็บภาษี ส่วนพวก call center ของจีนเนี่ยเขาจะมีมาหลายรูปแบบเลยแหละ บางคนบอกว่าโอ้โหดูผ่านๆเนี่ยเหมือนกับป้ายโฆษณารับสมัครงานเลยจริงๆนะ แต่ว่าการที่อินเดียเขาออกมาประกาศแบบนี้แสดงว่ามีคนโดนเยอะจริงๆแหละ เดี๋ยวกัมพูชาเขาอาจจะไม่พอใจเลยก็ได้นะ บางคนก็บอกว่าอินเดียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่แบบเหมือนกับมีโปรแกรมเมอร์เยอะมากๆ สงสัยจะหลงไปทางกัมพูชา สปป.ลาว แล้วก็เมียนมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะ เหมือนกับในหนังเรื่องนึงเนี่ย โอ้โห แล้วก็เคยเจอป้ายห้ามรับฝากของคนแปลกหน้าตามสนามบินด้วยนะ เพราะว่าจะมีพวกคนผิวสีไปยืนแถวๆป้าย แล้วก็บอกว่ารับฝากของจนเจ้าหน้าที่เนี่ยงงเลย บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่มีการรับฝากของนะ เขาก็ได้แค่เตือน แล้วที่เคยเห็นเนี่ยมีคนไปยืนเป็นสิบๆคนเลยนะ บางคนเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็ฝากของเอาไว้ สรุปว่าของหายไปซะอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องดูรายละเอียดก่อนเนาะ คิดได้ยังไงกล้าไปทำงานในประเทศที่แบบคือรายได้ต่อหัวน้อย แล้วก็เป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาด้วย เขาน่าจะศึกษากันหน่อยนะ บางคนก็บอกว่าทุกๆวันนี้มีเรื่องราวอะไรต่างๆเกี่ยวกับกัมพูชาเยอะมากเลยนะ ซึ่งสื่อกัมพูชาเองเขาก็คงจะไม่มาเปิดเผยหรอก ส่วนประเทศที่เปิดเผยก็จะเป็นประเทศอื่นที่ได้รับผลกระทบ ยกตัวอย่างก็อินเดียนี่แหละ บางคนค่ะ ก็บอกว่าโอ้อินเดียออกมาเตือนแบบนี้คือดีแล้วนะ พูดก็พูดเถอะ ขนาดคนไทยยังเจอเยอะเลย ทั้งโดนหลอกเงินทั้งหลอกให้ไปทำงาน เตือนกันเองแบบนี้จะต้องจริงจังแล้วแหละ บางคนก็บอกว่าชอบความโชว์แผนเขาจริงๆเลย เอามาตั้งนึกว่าป้ายรับสมัครงานที่ไหนได้เรียกว่าป้ายเตือนใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้ข่าวที่ออกมาทั่วโลกก็คงจะเริ่มเทแล้วแหละ แล้วก็อาจจะมีหลายๆประเทศเพิ่มขึ้นนะ เวลาประเทศต่างๆเนี่ยประชาชนของเขาเจอเรื่องอะไรมา ก็จะมีการรีบเตือนกันแบบนี้แหละ ยกตัวอย่างดูเกาหลีสิ ถึงขนาดกันมาออกข่าวเลยนะ แต่สุดท้ายผู้นำเขมรก็บอกว่าให้สื่อเกาหลีเนี่ยออกมาขอโทษ แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่มีเหตุการณ์ที่เหมือนกับในข่าว จนสุดท้ายเนี่ยทั่วโลกก็เริ่มเอือมระอา ใครๆเขาก็เตือนกันว่าถ้าไปเที่ยวกัมพูชาแล้วก็อาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่อยากจะเจอก็ได้นะ บางคนก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยในกัมพูชาเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับความเป็นจริงอะคือมีอะไรหลายๆอย่างมากมายที่คนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้ แต่ว่าเท่าที่เขาเตือนกันก็ควรจะรับฟังกันบ้าง ก็คือไม่ควรจะไปเที่ยวเลยกัมพูชาเป็นประเทศที่มีอะไรที่สีเทาๆค่อนข้างจะเยอะมากเลยแหละ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วที่เห็นข่าวว่าเกาหลีใต้ชอบไปอยู่เขมรเนี่ยเขาก็เหมาะสมกันอยู่แล้วนะ โทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเองบางคนก็บอกว่านี่ไงขนาดสิงคโปร์ยังไม่อยากจะคบเลยกัมพูชา แต่ว่าตอนนี้ทางด้านฝรั่งแล้วก็ญี่ปุ่นยังออกมาเตือนเลยนะ ว่าถ้าเกิดจะไปเที่ยวกัมพูชาแล้วก็จะต้องระมัดระวังให้ดีบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเห็นช่วงเนี้ยรัฐบาลเขมรเขาออกมาออกข่าวกันจังเลยว่าแบบสานสัมพันธ์กับประเทศนู้นประเทศนี้ และสุดท้ายก็ยังได้รับเงินบริจาคมาด้วยนะบางคนก็บอกว่าเราอะเป็นคนหนึ่งที่เคยไปเที่ยวกัมพูชามาก่อน ขอบอกเลยว่าเจอกับตัว แต่ว่าไม่อยากจะพูดถึงแล้วล่ะ ขอบอกเลยนะว่าใครอยากจะไปเที่ยวกัมพูชาแล้วก็ระมัดระวังตัวให้ดีครับบางคนค่ะก็บอกว่าข่าวที่ออกมาแบบนี้รับรองว่ากัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวแทนที่เขาจะปรับปรุงแก้ไขนะ แต่เขาจะไม่ทำแบบนี้อย่างเด็ดขาด พวกนี้มีแต่แก้ตัวทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะคนในประเทศเขาไม่เคยสนใจจะหาความจริง ขนาดบ้านใกล้เรือนเคียงยังไม่กล้าไปเลย นับประสาอะไรกับประเทศอื่นบางคนก็บอกว่าก็ดูสิที่กัมพูชาเนี่ยมีตึกร้างมากมายเยอะขนาดนั้นเลยนะ ถ้าบอกว่าเป็นตึกที่สร้างขึ้นมาเพื่อการลงทุนไหม คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ทำไมสีหนุวิลถึงกลายเป็นร้างทั้งเมืองแบบนั้นล่ะ บางคนก็บอกว่าข่าวที่ออกมาแบบนี้เรียกว่าถึงจุดจบการท่องเที่ยวเขมรเลยแหละ พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยตัวดีสนับสนุนกลุ่มของตัวเองค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยเลยแหละ รู้ทั้งรู้ แต่ก็แปลกมากๆที่ช่วงเนี้ยคนจีนกับคนเกาหลีนิยมเข้าไปที่ประเทศกัมพูชากันเยอะมากๆเลย และอีกประเทศหนึ่งที่โดนเยอะก็คือคนอินเดียนี่แหละบางคนก็บอกว่าอยากรู้จริงๆว่าทำไมคนถึงกล้าเข้าไปทำงานในประเทศกัมพูชาแล้วก็สปป.ลาว โดยเฉพาะในลาวที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยรู้ทั้งรู้ควรจะต้องศึกษาให้ดีก่อน ข่าวก็ออกมาเยอะแยะขนาดนั้นว่าเป็นแหล่งธุรกิจสีเทายังจะกล้าเข้าไปอีก และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นป้ายแบบนี้ที่อินเดียมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ